สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ การรีวิวสินค้าวันนี้ฮะผมมีเมาส์จากทาง Corsair แล้วก็แผ่นรองเมาส์จากทาง Corsair นะฮะซึ่ง2ตัวนี้ต้องบอกว่ามันอยู่คนละรุ่นกันจะมีเมาส์ตัวนี้จะเป็นรุ่น Raptor M40 ก็จะเป็นซีรีส์ของซีรีส์ Raptor นะครับแล้วก็จะมีแผ่นรองเมาส์ในซีรีส์ของ Vengeance นะครับเป็นในรุ่น MM200 นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว MM200 กันก่อนว่า เป็นแผ่นรองเมาส์แบบไหน ตัวแพ็กเกจนะฮะก็จะเป็นแบบ เปิดได้แบบโป๊ะมาอย่างนี้นะ คือข้างในจะเป็นแผ่นรองเมาส์ นะครับก็คือดีไซน์มาได้ดีเลยทีเดียวนะฮะเรามาดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าครับก็จะมี Vengeance MM200 นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Corsair อยู่ก็รายละเอียดเขาจะบอกว่า มีดีไซน์ที่เหมาะสำหรับเมาส์ ที่ดีนะครับเซนเซอร์ที่ดีนะฮะ ก็มีความละเอียดของเนื้องานนะครับ เป็นเมาส์แบบ speed นะครับที่เขียนไว้และยังมีในส่วนของ แผ่นยางนะครับใต้แผ่นรองเมาส์ที่หนึบนะฮะ เมื่อเวลาเราเลื่อนการใช้งานแล้วรู้สึกว่าแผ่นรองเมาส์มันไม่หลุดออกจากโต๊ะนะครับก็ประมาณนี้ ตรงนี้จะมีหลายขนาดนะตัวนี้ที่เราได้มาจะเป็นขนาด 430 มิลลิเมตรคูณ 280 มิลลิเมตรนะครับความหนา 2 มิลลิเมตร นะฮะเป็นแผ่นรองเมาส์แบบ สี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ โอเคเราไปดูตัวสินค้ากัน นี่ อย่างที่บอกไว้ครับว่าเป็นแผ่นรองเมาส์แบบ สี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่งทรงจะปะแลมปะแลมนิดนึงนะแปลกๆเพราะปกติแผ่นรองเมาส์ทั่วไปจะเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับนี่ ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ กวาดเมาส์ไปมานะครับซ้ายขวาบ่อยๆนะครับส่วนในเรื่องของขึ้นลงเนี่ย อาจจะดูสั้นไปนิดนึงสำหรับคนที่ชอบใช้แผ่นรองเมาส์กว้างๆนี่ฮะความหนาเพียงแค่2มิลลิเมตร จะเรียกว่าบางหรือว่าหนาดีความบางนะ ตัวหน้าผิวของเขาเป็นแบบ speed ครับละเอียด ลื่นๆนะครับ มีโลโก้ Corsair อยู่ตรงนี้ฮะ อย่างที่บอกครับตัวยางของเขาด้านหลังเนี่ยจะมีความหนึบเป็นพิเศษเลยนะ นี่ เมื่อเราวางบนโต๊ะ แบบเต็มเต็มแผ่นนะจะเลื่อนยากมากๆนี่เดี๋ยววางให้ดู เวลาเราวางอย่างเงี้ย เวลาถูไม่ว่าจะกดไงก็ไม่ลื่นนะครับ นี่กับประมาณนี้ครับกับแผ่นรองเมาส์ MM200 จากทาง Corsair ในรุ่นของ Vengeance Series นะครับ เรามาดูส่วนต่อมากันกับเมาส์ ตัวนี้เมาส์จะเป็นเมาส์ Raptor Series นะครับ Raptor M40 นะครับ คือหน้าตาเขาจะเหมือนในรุ่นของพวก Vengeance ในรุ่นใหญ่ เลยนะฮะ ก็โทนสีมาสีดำแดง ตามคอนเซปต์ Raptor เลย ด้านหน้าครับสามารถปรับตั้งค่า DPI ได้สูงสุด 4,000 นะฮะ แล้วก็เป็นในรูปแบบ Optical Sensor ปุ่มการใช้งานทั้งหมดนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 7 ปุ่มครับ นี่ ด้านหน้าสามารถเปิดออกมาได้นะ ด้านข้างไม่มีอะไรเนาะ ตรงนี้ฮะจะเป็นในเรื่องของการปรับตั้งค่า DPI นะครับ ได้ทั้งหมด 3 ระดับ 3 เลเวลนะฮะ นี่ ต่อมาก็ จะเป็นในเรื่องของ นี่ฮะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นฟีเจอร์ที่แปะอยู่หน้ากล่องแล้วนะ ทั้งเรื่องของ 7 ปุ่มการใช้งานค่า DPI สูงสุด 4,000 นะฮะ อันนี้ก็จะพูดถึงค่าของเซนเซอร์นะครับ ที่สูงสุด 4,000 DPI นะฮะ แล้วก็มีตุ้มเหล็ก 3 ตุ้ม จะมี 3 จุดด้วยกัน ก็คือการใช้งานที่แบบเพื่อนๆคนไหนที่ชอบน้ำหนักมากก็ใส่ให้ครบทั้ง 3 ลูกเลยนะฮะ หรือว่าชอบเมาส์แบบเบาๆ ก็เอาออกทั้ง 3 ลูกเลยนะฮะ เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังเขาจะพูดถึงรายละเอียดต่างๆนะ ตรงนี้ครับ ตรง scroll mouse นะครับ ก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมนะฮะ แล้วก็มีแผ่นยาง นะครับ เวลาใช้งานก็กันลื่นได้ดี ตัวสวิตช์เขาจะใช้แบบ Omron Switch นะครับ นี่ฮะ Compatible Right Hand นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานถนัดมือขวา ตรงนี้ polling rate นะครับ การเชื่อมต่อการใช้งาน polling rate สูงสุดอยู่ที่ 1,000 Hz นะครับสำหรับหัว USB ข้างบนครับ ตรงนี้เขาจะเขียนไว้ว่า on the fly DPI นะฮะ ก็จะเป็นการปรับตั้งค่า DPI นะครับ ได้แบบ จากการกดเลยนะครับ ไม่ต้องมาเซตที่ค่าโปรแกรม นะฮะ ผิวเป็นแบบ soft touch นะครับ หรือว่า rubberized นั่นเอง ก็คือเป็นผิวสัมผัสที่นุ่มๆนะครับ เป็นยางนะฮะ glide mouse นะครับ เป็น glide mouse ที่แบบ มีความลื่นดีนะฮะ แล้วก็เป็นรูปของลูกตุ้มมาให้ดูด้วย 3 ตัว ตรงนี้จะเป็นสเปคของเขาด้านข้าง ก็จะใช้งานของ Avago นะครับ ในรุ่น AD NS 3090 นะครับ นี่ เขาจะบอกไว้ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นสเปค ทั่วๆไปนะฮะ ตัวเมาส์ครับ มาในโทนเขาเรียกเหมือนเขาเรียกว่าปลากระเบนอะ <laughs> แต่จริงๆเขาออกแบบน่าจะเป็นรูปเรือแหละนะฮะ Corsair นี่ครับ ตัวพื้นผิวเขาจะเอียงมีแบบเอียงขวานิดนึง นะครับ เป็น slope ขวามานะครับ เหมาะสำหรับคนถนัดมือขวา นั่นเอง ตัวพื้นผิวจะเป็นแบบ rubberized นะฮะ นุ่มๆ soft touch นะครับ ผิวสัมผัส เรามาดูตัวดีไซน์กันต่อดีกว่า ตัวดีไซน์เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีนะ นี่นะฮะ คือมีส่วนเว้าส่วนโค้ง คือดูดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วดูสวยงามมากๆ เมื่อเวลาใช้งาน นะฮะ มีการเล่นมุมนะครับต่างๆ ให้ดูสวยงาม และที่ผมชอบก็คือตัวพื้นผิวของเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกแบบอย่างดี เป็นพลาสติกแบบแข็งๆเลยนะ เนี่ยฮะ นี่ฮะ เป็นปุ่ม backward forward ด้านข้าง ตัวนิ้วโป้งเราสามารถวางได้พอดีเลยนะ เมื่อเวลาวางใช้งาน นี่ตัว scroll mouse ครับ จะมีไฟออกมาให้ดูด้วยด้านหน้า สีแดงนะครับ การปรับตั้งค่า DPI อย่างที่บอกสามารถปรับตั้งค่าได้เลย นี่ฮะ1 step 2 step 3 step ด้านข้างฝั่งนี้ครับ ก็จะเป็นแบบ ไม่มีที่วางนะ ก็จะเป็นแบบหนีบเข้ามา เวลาใช้งานนะฮะ ด้านหลังมีโลโก้ Corsair อยู่ครับนะครับ โอเค เรามาดูด้านใต้กัน ก็จะมีเซ็นเซอร์เขาอยู่นะ อยู่ตรงนี้ นี่ครับ ตัว glide mouse อย่างที่บอกครับ จะมีความลื่นเป็นพิเศษเงาๆเลยตรงนี้ มี 1 2 3 4 5 มี 5 จุด แล้วก็มี 3 จุดตรงนี้ที่บอกไว้นะครับ เป็น 3 จุดของการ วางตัวลูกตุ้มเหล็กนะครับ เดี๋ยวขันออกมาก่อน นี่ฮะ เขาจะมีลูกตุ้มเหล็กอยู่ เราหมุนออกมา นี่ฮะ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ฮะ ถ้าใครไม่ใช้ก็เอาออกไว้ได้นะครับ ใช้ก็ใส่ลงไปแล้วก็หมุนกลับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งานเนี่ย รู้สึกว่าใช้งานแล้วจับถนัดมือมากๆนะครับ รู้สึกว่าชอบเลยทีเดียวกับดีไซน์ ในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ปรับตั้งค่าต่างๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการปรับตั้งค่าแล้วกันว่า มันจะน่าใช้ขนาดไหน โอเค ไปลุยกันเลย เรามาดูที่หน้าตัวโปรแกรมกันนะครับ หน้าตัวโปรแกรมตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟนะครับ นี่ผมเปิดให้ดู นี่เปิดปิดไฟนะครับ คลิกให้ดูเลย ก็จะประมาณนี้ เปิดทิ้งไว้ ตรงนี้เป็น Macro Record นะครับ ก็เอาไว้ Record การใช้งานนะครับของ Macro ตรงนี้เป็นการเซตค่านะครับ ในส่วนของโปรไฟล์นะครับ ตัวนี้เขาจะมีให้เลือกนะว่าเราใช้งาน ส่วนของ Corsair จะเป็นส่วนไหนบ้าง คีย์บอร์ด เมาส์ หรือว่าหูฟังนะครับ จะมีให้เลือกนะฮะสำหรับการตั้งค่า นี่ฮะตัวปุ่มครับก็จะเลื่อนได้นะฮะ ว่าเราจะเลือกปุ่มไหน นะครับ เราก็มาเลือกดู นะครับ ก็เลือกได้ โอเค ต่อมา playback delay ตรงนี้ก็เป็นการเซตค่าของ macro ต่างๆนะครับ ว่าจะให้เลือกเป็น copy paste หรือว่า cut นะครับ select all ต่างๆนะของแต่ละปุ่ม อันนี้ผมกดไปที่ปุ่ม 5 นะฮะ ก็ เซตได้ทุกปุ่มเลยนะ เพื่อนๆก็มาลองเล่นกันดูนะครับ นี่ นี่เป็นปุ่ม Scroll Mouse ปุ่ม 3 เมื่อกดแล้วสามารถเลือกได้นะครับ มี Bottom แล้วก็มี Advanced นี่เป็นการเซตค่า Delay นะฮะ เป็นหน้าที่ 2 หน้าที่ 2 ครับ ก็สามารถเซตค่า DPI ได้นะครับ นี่ก็จะละเอียดนะ อย่างอันนี้เป็นระดับเลเวล1นี่ครับ เลเวล1เซตไว้ที่ 800 เลเวล2ที่ 1,600 นี่ฮะ เลเวล3ที่ 4,000 นะครับ 4,000 ก็เร็วเลยนะฮะ ส่วน Sniper Mode นี่ไม่เกี่ยวกันนะครับ โอเค ตัวนี้ 4 800 เราก็สามารถปรับได้นะ เราอยากให้เป็นระดับไหนนะครับ 1,600 ก็ได้ โอเค1 step 1,600 step ที่ 2 เปลี่ยนเป็น 3,200 ก็ได้อะ step ที่3เปลี่ยนเป็น 4,000 ก็จะเริ่มต้นที่ 1,600 เพื่อนๆก็ใช้งานได้นะครับ เปลี่ยนได้เลย ต่อมาครับ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของการ test แผ่นรองเมาส์นะ เนี่ยว่าแผ่นรองเมาส์เราอยู่ในระดับไหนนะครับ ก็สะบัดไปเรื่อยๆนี่ฮะ ก็อย่างตัวนี้ใช้แผ่นรองเมาส์ของทาง Corsair นะครับ MM 200 เขาจะบอกว่า good ก็ดีมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคไปนะฮะ ก็แผ่นรองเมาส์เราอยู่ระดับที่ดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นการเซตค่าว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเรายกเมาส์สูงแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็อยู่ระดับกลางสูงมากหรือว่าอยู่ต่ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นค่า polling rate ครับ จะมี1 millisec 2 4 แล้วก็ 8 ตัว1เนี่ยจะเป็นค่า 1,000 เฮิรตซ์นะครับ ตัว2เนี่ยจะลดหลั่นลงมาเป็น 500 แล้วก็ตัว 200 ตัว 4 เนี่ยจะเป็นตัว 250 แล้วก็ 125 ก็ประมาณนี้ครับ เอาละฮะ เรามาสรุปในเรื่องของการใช้งานกันดีกว่า ในเรื่องของแผ่นรองเมาส์เนี่ย ผมรู้สึกว่าแผ่นรองเมาส์เนี่ยมีเนื้อค่อนข้างละเอียดแล้วก็ลื่นนะครับ แต่ว่าแผ่นมันจะกว้างแต่ดูสั้น ด้านบนลงมาด้านล่างเนี่ยจะดูสั้นนิดนึงนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่แบบเล็กน้อยนะครับสำหรับการใช้งานแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่ามันมีพื้นที่ในด้านกว้างมากกว่านะครับเอาละเรามาพูดถึง M40 กัน ตัวนี้เนี่ยคือหน้าตาเขาดูแบบโฉบเฉี่ยว มีสไตล์ดูเรียบหรูนะครับ แล้วก็ดูแบบแนวอะแนวไปอีกแบบดูแบบไฮโซเหมือนรถอะไรอย่างเงี้ยฮะ ผมว่าหน้าตาเขาเนี่ยดูกินขาดเลยทีเดียว แล้วก็ในตัวของวัสดุเขาเองเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกแต่ละส่วนเนี่ยคือแข็งแรงทนทานดูแล้วแบบเนี่ยผมขนาดกดแล้วพลาสติกไม่มีงอ เป็นพลาสติกที่แข็งมากนะครับ ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยการเซตค่าต่างๆนะครับ การเซตค่าในส่วนของ macro หรือว่าเซตค่าต่างๆ ในการใช้งานนะครับ ก็ทำออกมาได้ดีครับ แล้วก็เหมาะการใช้งานทั้งการทำงานแล้วก็การเล่นเกมเลยทีเดียว ถือว่าฟีเจอร์ของเขาเนี่ยครอบคลุมในเรื่องของซอฟต์แวร์แล้วก็การทำงานจริงๆ เอาละฮะเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามชมนะครับในส่วนของคอลัมน์นะครับบททดสอบของเจ้า MM 200 แล้วก็ M40 ตัวนี้ได้นะครับที่ www.complete-tv.com นะฮะสำหรับวันนี้ผมและทางทีมงานต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับการรีวิวหรือว่าพรีวิวสินค้าในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ